เก้า นกเหยี่ยวและนกอินทรี ตัวอย่างเช่น Brown Snake Eagle หรือนกอินทรีงูสีน้ำตาลงูนั้นเป็นเหยื่อชั้นเลิศของนกอินทรี และมีนกเหยี่ยวนกอินทรีอยู่หลายชนิด ที่ชอบล่าเหยื่อที่อันตรายอย่างงูมาเป็นอาหารนกอินทรีทะเลท้องขาวที่ชอบล่างูทะเลที่มีพิษร้ายแรงด้วยการบินโฉบลงมาจับงูทะเลที่ว่ายขึ้นมาเหนือผิวน้ำพวกมันมีชื่ออังกฤษว่า White Bellied Sea Eagle และ Circaetus gallicus มันคือเหยี่ยวนิ้วสั้นที่กินงูเป็นอาหารหลักรวมถึงสัตว์เลื้อยคลานขนาดเล็กชนิดอื่นๆและ Serpent Eagle หรืออินทรีกินงูหรือเหยี่ยวรุ้งที่เป็นนกอินทรีขนาดใหญ่ที่สุดในวงของมันด้วยความสูง เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร และหนักประมาณ สอง กิโลกรัม พบอาศัยอยู่บริเวณตอนใต้ของทะเลทรายซาฮาราในทวีปแอฟริกา เป็นนกอินทรีที่เชี่ยวชาญในการสังหารงูแทบทุกชนิด ตั้งแต่งูขนาดเล็กไปจนถึงงูพิษขนาดใหญ่อย่างงูเห่างูจงอาง ด้วยร่างกายที่ออกแบบมาเพื่อล่าเหยื่ออย่างสัตว์เลื้อยคลาน โดยเฉพาะจะงอยปากที่โค้งงอเหมือนกับตะขอ สายตาที่ยอดเยี่ยมที่ใช้มองเหยื่อจากระยะไกล อุ้งเท้าที่มีกรงเล็บที่ทรงพลัง และขาที่ไม่มีขนปกคลุม แต่ทดแทนด้วยเกล็ดที่หนา